ไปไปไป สวัสดีครับ วันนี้จะขี่ม้าไปดู วัวบิ๊กบัตเตอร์นะครับ อยู่เถียง ถัดออกไปอีก500 เมตรนะครับ ไปชมฟาร์มวัวบิ๊กบัตเตอร์นะครับของเพื่อน บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ สวัสดีครับใกล้จะถึงฟาร์มวัวบิ๊กบัตเตอร์แล้วนะครับ อยู่ ผมได้ขี่ม้ามาถึงฟาร์มวัวบิ๊กบัตเตอร์แล้วนะครับตามคำสั่งของพ่อตาผมครับ เดี๋ยวไปชมข้างในนะครับ วัวบิ๊กบัตเตอร์ครับ ครับตอนนี้ก็ถึง ฟาร์มวัวบิ๊กบัตเตอร์แล้วครับมีแต่งัวตัวงามๆครับ ของไอ้ตำรวจกันทล่มเฮาเด้อครับเด้อ ตัวแดงนี่เนาะครับลูกบิ๊กบัตเตอร์ อ๋อนี่เด้อ โอ้เลือดสูงเลยเล่ อ๋ออันนี้แม่เป็นเล่เนาะครับ
แม่เป็นเล่
โอ้
มีบัตเตอร์หน่อยตัวเดียว2 เดือนครับ
เพราะว่าเพิ่นก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงบีฟมาสเตอร์ผม ก็ศึกษาพอมันผ่านผมบ่ค่อยสนใจผมมักเล่กับบามัน โดยส่วนตัวผมเอง
ที่ตัวเดียวล่ะมีบัตเตอร์
แต่แม่ครับแต่บ่ค่อยเห็นบีฟมาสเตอร์เท่าใด คันบ่แม่นฟาร์มเป็นหยัง
เขาเพิ่งผสมนี่แหละ
โอ้เพิ่งนิยมเนาะครับเนาะ
แม่แต่ก่อนที่ทะเล
แต่รูปประพันธ์สันฐานมันก็คล้ายๆเล่เนาะ
แม่
แต่สีมันก็ ออกไปอันนี้ซื่อ
ตานี่จะมีดำกับมี ดำเหมือนด่างนี่บัตเตอร์
พออยู่คอกก็มีเล่สองตัวครับก็
ก็แม่บอก
แม่นครับ ทีแล้วก็ไอ้
โอ้ข่วยมันตื่น
บี
อย่าง
ฟมาสเตอร์ไอ้ บามันครับ
ข่วยมันอย่าง อะไรครับตอนที่ซื้อมา2-3 อาทิตย์แล้วตัวแม่หน่อยซื้อมาจาก
ซื้อมาแต่ไสครับ
ซื้อมาจากอุบล
โอ้
ชาโรเล เหลือ75
ไลฟ์ไปเลยครับ
ที่ซื้อมา43,000
โอ้43 43เลยครับพี่น้องเพิ่นงัวเพิ่นมีแต่ตัวตาหักนะครับ มีแต่งัวงามๆครับ เพิ่นเลี้ยงแบบบ่ปล่อยแปลงด้วยครับ เป็นเกลียวหญ้านะครับยืนโล่งเป็นหลักครับ
หนาว